สวัสดีค่ะ
มาจ้า
วันนี้เฮ็ดหยังน้อสาวเอ๋
มาก่นจิโป่มเห็ดไว้แล้วเราก็สิมาหาจิโป่มเนาะ
จ้ะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ
นี่ ทางพี่ แม่นจ้ะ หาอยู่หากินตามฤดูกาล เห็ดเราก็หาเห็ด จิโป่มเราก็หาจิโป่ม แดดจักหน่อยเด้อจ้ะมา
แดดแห้งอยู่มื้อนี้
เช้า
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ตุลา 2567 ค่ะ ก็มาเลาะมาลุยหาก่นจิโป่มกันวันนี้
จ้ะ
พอแล้วติ
พอแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
เห็นไหม เห็นบ่ อยู่มืดจักหน่อยเนาะเดี๋ยวนี่
มืด ตัวแม่
ไม่ใหญ่เท่าใด
เมื่อวานก็มาเนาะ
พอแล้วไว้นี่
ฮะ เอาคือถึงไวแท้
บางหูกระตื่นว่าตัวใหญ่อยู่เด้อนี่
ตื่นเนาะ
แม่นจ้ะบางหูกระตื่นบางหูกระเลิกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังระวัง
ใส่ถุงมือกับกัดได้กับอันนี้ดีดเจ็บนะนี่
ตัวใหญ่อยู่จ้ะ
ตัวใหญ่จ้ะ โอ้ยใหญ่ไปแล้วตัวนี้
โดนสับขาหลอกเหรอ
เนียน ต้นไม้แล้ว เห็นบ่ดีดตับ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 มาแล้ว
มาเลย
นี่
โอ้โห
อันนี้สวยใหญ่บักคัก
อยู่กันเป็นครอบครัวแน่เลย หน้าฝนนี้ก็ขุดง่ายหน่อยเนาะ
แมนอุ๊ยแมนบ่
อย่างยัง
บ่แมน แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่มเอามือจกเด้อ ให้เห็นโตเพิ่นก่อนจั่งค่อยจก
แม่น เพราะบางทีอาจจะเป็นตะขาบเนาะ
แม่นจ้ะ ป๊าดรู้นี่แหม
ลึกอยู่นะ
มีหูลึกหูตื้นโอ้โห
ไปไกลสาวเอ๋
โอ้โห หูนี่แม่ เบาๆค่อยๆแม่นบ่ หัวจิโปมบ่
แม่นอยู่ขาเพิ่น
หัวหรือดาก อ่ะ
หยิบเลย
ดูจากสองตัวนี่นะ
นี่จ้าตัวใหญ่อยู่
โอ้แต่เพิ่นตัวใหญ่เนาะ เออดิดดิดดิดไปแล้ว มาจ้ะพอแล้วจ้ะตัวนึง นี่ จิโปม ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ใหญ่โอ้โห
นี่จ้า
เห็นไหม
อยู่นี่
เห็นแล้ว
มาแล้ว ใหญ่อยู่ตัวนี้ นี่จ้ะ
เห็นบ่
ตรงนี้มี
สองตัว
สองตัว
เพิ่นอยู่หูล่างกับหูบน หูหลอกกับหูบ่หลอก เอา
เดี๋ยวก็โดดหรอกคาตะเลนลาย
หูตัวใหญ่อยู่นี่ ค่ะ
สับแล้ว
โอ้
ไปก็ ตัวใหญ่อยู่นะ โอ้โห
จ้ะ
นี่ผลงานสาวเอ
นวลจ้ะอันนี้
ได้เกินพ้นแล้วจ้ะ สำหรับเห็ดที่ป่าช่วงนี้ก็เงียบเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะ
บ่มี
บ่มีกันเพิ่นได้นะอุ๊ยจับ เพิ่นได้อันเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งดำไปอยู่นี่ มื้อเช้านี้
ตัวใหญ่อยู่
ก็ออกอันเป็นจุดนะเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายที่เพิ่นได้ไปมื้อเช้านี้เนาะ
อ๋อ
ก็บ่แม่นว่าออกทั่วป่านะ
จ้ะ อีกไกลอยู่ เหมือนจะเห็น ตูดเพิ่นแล้วนี่
ไข่
บางรูก็เข้าคู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮอดแล้ว พอลึกปานใดตัวนี้ ข้างบนก็มีรูนะสิ
เจอแล้ว
โอ้ตรงนี้ ทำดูเดี๋ยวให้สาวเอกขุดนี่ก่อนแล้วค่อยไปขุดฝั่งนู้น ยัง ฮอดแล้ว ตื้นๆ ตัวใหญ่ด้วย นี่จ้ะ ดูเบี่ยงไปทางเจ้าด้วยนะ
ปลากระห้อง
บ้านเราน่าจะตกแล้วล่ะ ร้องขนาดนี้
เห็นแล้ว
เอา
เกือบ
ตื้นๆนะนะ
แม่นจ้ะเกือบแม่นสาเพิ่นนี่
โอ้
เออดีใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆแต่ว่าบ่มีหน่อไม้ส้ม
มีแต่หน่อไม้สด
แต่เป็นคนอีสานก็แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ยังไม่เคยได้ลองเลย
อันนี้มันจะเจอแล้วนะ
ใช่ไหม
เจอแล้ว
ตื้นๆนะ นี่จ้ะ ตื้นๆอีหลีโอ้โดดแล้วโดดแล้วนี่เกือบแล้ว
อายยายกัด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 
<laughs>
กัด
ฝนก็ ทำท่าจะตกแล้ว ตกทุกวันเนาะบ้านเรา
แม่นจ้ะ ตกทุกมื้อ ตกบ่เว้นเฮ็ดเอ้ย สับจ้อยนะว่าแล้ว สับหากไม้นี่ สับจิโป่มอ่ะใส่นี่ สิมึงฟัง
นี่จ้ะทุกคนกลับถึงบ้านแล้ว
ฝนตกห้ำเนาะ
แมน บนเขาตกอย่างหนักเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะ
นี่จ้ะผลงานสาวเอไหนขอดูหน่อยลงมานี่เอาลงมานี่
คือ นี่ในเครื่องเก็บเป็นจ้ะ
นี่ผลงานของสาวเอ ยังไม่ได้นับหรอกว่าได้เท่าไหร่
จ้ะ
เดี๋ยวจะเอาออกจากขวดก่อน
2 3 4 5
นี่จ้ะ
นี่จ้ะ
ผลงานของสาวเอ
สองคน
สองคน
ผลงานสองคนจ้ะ
พี่ปุ้มวันนี้ เกินตำเจียว
แม่นเกินตำเจียวจ้ะเกินปุ้น
เกินปน จนได้ทอดกิน
แม่นแกงเส้นมาผสม
แม่นจ้ะ
สำหรับคนมัก
โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ